สวัสดีครับนี่ตอนที่สามนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเครื่อง ทำควันนะครับนี่ครับตัวนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำให้ดูนะครับ ง่ายๆเริ่มตรงไหนเดี๋ยวตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ทำแบบนี้นะครับไปเดี๋ยว จิบจิบใจใจ วางลาวาไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็วางน้ำรอบลาวา มามา นี่ แล้วเลื่อนให้มาสุดนี้นะครับ ข้างหนึ่งก็ทำแบบนี้อบอบอบมันทำเหมือนเดิม แล้วก็ redstone โรย ให้รอบๆนะครับ อ่า แล้วก็วางตรงนี้นะครับ อ่า อ่าแบบนี้ โอเค อ่าเอา redstone มาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ แล้วมาตรงนี้นะครับง่ายมากวิธีทำ ก็วางตรงนี้นะครับปึ๊บ เอาเร็วทำให้ ไปเลย โอเค เนี่ยวิธีการก็แค่นี้ครับง่ายๆมากนะครับ เนี่ยปล่อยควันสบายเลยครับเนี่ยโอ้ย ผมขอจบเพียงตอนที่สามเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ by net นะครับโอเคครับ